วิดีโอพี่ถ่ายดิ
ถ่ายอยู่
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป
สวยมากเลย
หาลูกหาวนะครับ
ฝั่งเมื่อกี้สวยมากเลย
ก็เนี่ยแหละ ครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นทางที่เราจะไปพิชิตเขาช้างเผือกกันนะครับ
มากี่คนครับวันนี้
อันนี้เราเดินมาไกลมากนะครับ ตอนนี้ประมาณ สามสิบ เมตรได้
สิบเมตรนะครับ
เหนื่อยมากครับอยากจะกลับแล้ว
โอ้มีสะพานด้วยนะครับ นะครับ
กลับเลยกลับเลย
นะครับ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเห็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่
เหนื่อยแล้วอ่ะ
หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
ไม่ไหวแล้ว
ในค่ำคืนที่ฟ้า
เฮ้ย เพิ่งเริ่ม
นั้น
ไม่ไหวแล้ว
เพิ่งเริ่ม
ไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้
เพิ่งเริ่มต้นครับ
เป็นแสงนำไปในคืนที่
จังหวะหายใจเริ่ม
หลง
ผิดจังหวะ
ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้ง
เส้นทางเริ่มเปิดโล่งแล้วนะครับข้างหน้าเป็นไงบ้างครับ
เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉัน ยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้
ไปไหนครับ
รู้พี่เขาปลาหลุดหรือเปล่า
ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลาย
โอ้โห ทำไมโล่งๆไม่ไปเนี่ย
ไปเก็บไอ้เนี่ยครับข้าวโพดแถวเนี้ยครับ
ท้องฟ้า มีแสงรำไร
เก็บข้าวโพดกับเก็บอ้อยครับ
จะไปจนถึงแสงสุดท้า
เดี๋ยวผมก็จะลงตรงนี้เหมือนกัน
ย
จะเดินไม่ทันเพื่อนตอนรอถ่ายวิดีโอนี้แหละครับปวลิต
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว งานมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่า
คุณปวลิตตามหลังอีกแล้วครับ
มันคงจริงที่ทางยาวไกลร่อนหัวใจ
เหนื่อยจริงเหนื่อยจัง ยังไม่ถึงจุดพักเลย
ภาวนากับความมืดมิด
กุ๊กเป็นไงบ้าง
เต็มที่พี่
ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้
ตอนนี้ ผมได้คำเดียวว่า
เหนื่อยอะ
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้า
เป็นไงบ้างครับพี่เบน
ชิวๆครับแต่ปวดขา
ปวดขาแล้วฮะปวดปวดกี่ข้างครับสองข้างสองข้างนะฮะท็อปอะฮะ นี่ท็อปครับ
ครับสามข้างครับ
สามขาไหนขาครับ
ขา
ขาหน้า โอ้โห
เอายกยกยกร่อง
กุ๊กฮะกุ๊กกุ๊กไง
นี่เดินได้ห้าโลแต่เขามีให้เดินแค่สองสองโลห้า
ห้าโลนี่เผื่อขากลับยัง
อ่ะเผื่อแล้ว
เผื่อแล้วใช่ไหม
นี่เหลือกิ้ง
แล้วจะถึงโอ้โห ส่วนส่วนผมฮะก็ง่ายๆแบบ โอ้โหเมื่อกี้ตะคริวเล่นเลยครับ เดินมาจากทางนี้นะครับ เหนื่อยสุดๆครับ เห็นไหมฮะดูทางเดิน เป็นหน้าผาหมดเลยครับ เราจะเดินต่อไปทางนู้นอีก นะครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน
ลื่นบ่อยมากครับเมื่อกี้ขาเป็นตะคริวด้วย
คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป
ยอดตรงกลาง คือจุดที่เราจะต้องพิชิตนะครับ
ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ
ส่วนตรงที่เป็น ตรงเว้าลงนั่นคือจุดที่เรากางเต็นท์นอนในคืนนี้ครับ
แล้วก็ไป ให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิต
เพิ่งขึ้นชันๆยอดแรกนะครับ
คือการต่อสู้
ตรงนี้อีกสองกิโลจะถึงจุดกางเต็นท์
ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน
อันนี้ต้องหลายๆคนนี่สองขาหน้าแล้วครับ <laughs> พี่ทหารนี่เก่งมาก
คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้
คิดว่ามากกว่าสี่สิบห้า
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
องศานะครับตรงนี้
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
มากกว่า สี่สิบห้า องศาครับ
หากปัญหาเข้ามาทางตรง อย่าไปเหิมให้จงผ่อนคลาย
นี่ครับที่เราจะไป
ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้
เดี๋ยวเราข้ามเขาลูกนี้เราก็จะลงไปยังจุดกางเต็นท์นะครับ
และฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า
ตอนนี้ลูกหามาถึงก่อนพวกเราเยอะมาก
พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน
นานมาก แล้วก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ที่เห็นไกลๆนู่นก็
เหมือนกันทุกที่
ยอดเขาช้างเผือกที่เราต้องไปพิชิตนะครับ
เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้
เคยเห็นแต่ในกระทู้วันนี้ได้มาได้ด้วยตัวเองกับกลุ่มเพื่อนๆ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ
ขึ้นอีกแล้วครับ
ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
อีกห้าร้อยเมตรถึงจุด กางเต็นท์ ชันมาก
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
ประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาครับ นี่ด้านล่างครับ
คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.
ใกล้ถึงแล้วครับ เดินล้างท้ายตลอด นั่นนะครับด้านล่างจะเป็นจุดกางเต็นท์แล้วก็ที่เห็นด้านบนนั่นคือเขาช้างเผือกครับเดี๋ยวเราจะไปที่นั่น สู้สุดใจครับ นี่จากจุดที่เรากางเต็นท์นะครับตอนนี้สี่โมงเย็น เจ้าหน้าที่ที่กำลังจะพาเราขึ้นไปที่สันโคมี่แล้วก็ พิชิตยอดเขาช้างเผือกนะครับ สาหัสอยู่พอสมควรครับเนื่องจาก เอ่อเป็นตะคริวที่หน้าขาด้วยนะครับ
ฉันคือหนึ่งคน
หลายๆคน
ที่ทนฟันฝ่า
แต่ก็จะพยายามไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มี
ขึ้นไปพิชิตกันครับ
ให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ
เมื่อกี้เพิ่งสั่นผ่านสันโคมี่มานะครับ
ที่ทำลงไปนะถูกแล้
เสียวสุดๆฮะ
ว
วัดใจสุดๆเลย
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
ข้างบนนั่นคือ ยอดเขาช้างเผือกนะครับ
คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ต้องไปพิชิตให้ได้ครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย เออเออโปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว เออเออ อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ โอ้ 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 yeah. หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ
สองคนนี้กำลังลงจาก
แล้วก็ไป
ยอดเขาช้างเผือกนะครับ
ให้ถึงที่นั่น
เนินนี้ประมาณ
เพราะชีวิตคือการต่อสู้
ให้ประมาณเจ็ดสิบองศาครับ
ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น
ชันสุดๆครับ ดูงี้ไม่ค่อยน่ากลัวครับแต่เวลาขึ้นไปแล้วลงนี่ขึ้นก็ยากครับลงยากกว่า
เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้
สุดๆครับเราพิชิตกันได้
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้
กำลังเดินลงจากยอดเขาช้างเผือกนะครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน
ชนะกำลัง เดินผ่านสันคมมีดนะครับขาลง
เพราะชีวิตคือการต่อสู้
เป็นลานนั่นก็คือ
ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น
กว่าจะลงไปถึงนี่
เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน
ระยะทางสั้นๆนะครับ ชันมากเลย กลัวครับกลัวขาหน้ากลัวขาขึ้นอีก
คนช่างฝันเท่านั้นทำได้
ตอนนี้ระยะ
ฉันคือหนึ่งค
โอเคแล้ว
น ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้
ตรงนี้เป็นจุด ที่เขาเรียกว่าสันไม้มีดนะครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
เป็นลักษณะ
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
เอ่อเป็น ไหล่เขาที่เป็นหินนะครับ
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
เปาลิศครับคุณเปาลิศ
คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
สังเกตด้าน ด้านข้าง เป็นหน้าผานะครับหน้าผาทั้งนั้นเลย อันตรายอันอันตรายมากจริงๆนะครับ คนที่ ที่มาได้นี่ต้องใจต้องมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวจริงๆนะครับ ต้องยอมคุณเปาลิศเลย คนที่จะผ่านจุดนี้มาได้หรือว่าขึ้นไปที่ยอดเขาได้เนี่ยหรือว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า
เอาละครับต่อไปก็คงจะเป็นตาผมแล้ว
พลังศรัทธา คือสิ่งดี
แล้วเดี๋ยว
ได้มาเท่ากัน
มาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไป ให้ถึงที่จุดหมาย เออเออโปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้วเออเออ อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ โอ้ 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 yeah.